วันนี้แม่ตั้งใจจะไปตัดต้นไม้ให้ปู่ที่บ้านแม่จะทำสำเร็จไหมติดตามชมในคลิปกันเลยจ้า
แล้ว และว่า
วันนี้วันหยุดค่ะ มีคนตื่นเต้นดีใจใหญ่เลยไปบ้านปู่จ้าจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันอังคารนะคะ
เพราะจะได้ ซึ่ง
ทุกโรงเรียนก็เปิดเรียนกันตามปกติยูมิปิดชดเชยวันกีฬาสีประมาณ 10 โมงเช้าแม่ลูกเลยแต่งตัวออกจากบ้าน
คะ แต่โรงเรียน ค่ะ
แล้วก็พากันนั่งรถเมล์ไปบ้านปู่
จ้า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยปู่ตั้งใจจะมารับพวกเราแหละ แต่แม่บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพายูมินั่งรถเมล์ไปหาปู่เองปู่ก็ไม่ได้ไกลจากอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่รถเมล์มาแค่
ซึ่งบ้าน นั่งอยู่
10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ พอถึงป้ายรถเมล์บ้านปู่ก็เดินต่อกันอีก 3 นาทีก็ถึงบ้านปู่แล้วจ้าหน้าบ้านสาวน้อยยูมิก็รีบกดกริ่งแล้วเดินเข้าไปในบ้านเพราะอยากจะรีบไปเจอปู่เร็วๆนั่นเองค่ะส่วนปู่เองพอรู้ว่าหลานสาวมาถึงบ้านแล้วเดินออกมารับหลานทันทีเลยจ้าสองคนนี้นะคะทำเหมือนไม่ได้เจอกันนานเลยพอเข้ามาในบ้านปู่ยูมิก็นึกขึ้นได้ว่าคราวที่แล้วซื้อไอติมแตงโมแช่ตู้เย็นไว้ที่บ้านปู่นี่นารีบเปิดตู้เย็นค้นหาไอติมแตงโมมากินทันทีและระหว่างที่แม่ยืนดูยูมิกินไอติมอยู่นั้นปู่กำลังเอากล่องพลาสติกที่ล้างสะอาดแล้วตัดแยกเป็นชิ้นๆอย่างเรียบร้อยเลยค่ะแม่เลยถามปู่ว่าต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคะเพราะทุกทีแม่แค่ล้างให้สะอาดและผึ่งให้แห้งก็จับยัดใส่ถุงขยะไปเลยจ้าบอกเลยว่าปู่เนี่ยทำละเอียดมากไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะแม่เลยคิดในใจว่าถ้าไม่อยู่บ้านปู่ไม่ทำแบบนี้ก็คงไม่ได้สินะดูไปแล้วก็เหมือนจะเรื่องเยอะนะคะแต่พอแม่คิดบวกมันก็ดูเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะมันทำให้เราได้ฝึกความเป็นระเบียบมากขึ้นและทำให้ง่ายต่อการทิ้งมากขึ้นด้วยคิดแบบนี้แล้วเรื่องที่เคยรู้สึกว่ายุ่งยากเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่จริงๆแล้วแค่เราคิดในมุมใหม่เท่านั้นเองตอนนี้สองปู่หลานกำลังขูดสีภาพการ์ตูนกันอย่างตั้งใจเลยยูมีตั้งใจพกสิ่งนี้เอามาเล่นกับปู่โดยเฉพาะเลยปู่ก็ใจดีมากเลยนะคะไม่ว่าหลานอยากจะเล่นอะไรปู่ก็พร้อมเล่นด้วยเสมอไม่เคยขัดเลยเพราะการได้เล่นกับหลานมันก็เหมือนให้ปู่ได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งบอกเลยว่าภาพที่แม่เห็นตรงหน้าคือภาพของความสุขจริงๆหลังจากปู่เล่นกับยูมิเสร็จแล้วปู่เดินออกไปดูสวนข้างบ้านแล้วซึ่งจริงๆแล้ววันนี้แม่ก็ตั้งใจจะมาตัดต้นไม้ให้ปู่แต่ปู่สิคะเกรงใจบอกว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวจ้างเขาเอาได้ยินแบบนั้นก็ทำเฉยไว้ก่อนเพราะจะรอดูท่าทีปู่ก่อนตอนที่พายูมิเดินออกมาหาปู่เนี่ยแม่ก็ถามเนียนๆว่าที่จะตัดเดี๋ยวแม่ตัดให้เองจ้าปู่ก็ปฏิเสธเหมือนเดิมค่ะว่าไม่ต้องรอก็เลยโม้ให้ปู่ฟังว่าอยู่ไทยเนี่ยแม่ก็ตัดต้นไม้เองบ่อยเลยนะอย่างต้นไม้ที่บ้านปู่เนี่ยสบายมากเลยจ้าปู่ได้ยินที่แม่พูดก็ได้แต่ยืนยิ้มเป้ยๆเลยค่ะแม่เลยถามปู่ต่อว่ามีเลื่อยไหมคะขอแม่ลองหน่อยปู่เห็นแม่ตั้งใจจริงเลยหยิบใบเลื่อยออกมาขันใส่ด้ามให้ส่วนยูมิก็ขยันนะคะ
พอถึง ทันที ส่วน ก็รีบ แม่ แต่ ว่า เลย จ้า ก็เห็น มา ค่ะ แล้ว แต่ ซึ่ง ค่ะ พอค่ะ ก็ ส่วนค่ะ ซึ่งค่ะ จ้า เพราะค่ะ ซึ่ง ค่ะ ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ แม่ และค่ะ ต้นไหนหรอคะ แต่ แม่ ตอน พอ ส่วน
วันนี้รดน้ำต้นไม้ให้ปู่ด้วยค่ะ
และค่ะ
ก็คอยยืนเป็นกำลังใจให้แม่กับปู่อยู่ข้างๆและทุกคนแม่จะบอกว่าตอนที่แม่เห็นใบเลื่อยนะ
ค่ะ
คือมันเล็กมากแอบคิดในใจนะคะว่ามันคงเลื่อยไม่ขาดหรอกมั้ง
แม่ก็
แต่แม่ก็อยากจะลองค่ะปู่ขันด้ามใบเลื่อยแน่นแล้ว
พอค่ะ
ก็ทำท่าเลื่อยกิ่งไม้ให้แม่ดูนะคะ
ปู่
แต่แม่ดูแล้วว่าไม่น่าจะรอดจ้า แม่เลยขอลงมือเองเลยจ้าตอนที่แม่กำลังเลื่อยต้นไม้อยู่เนี่ย
แม่ แต่
มันก็โยกไปโยกมาไม้ไม่ได้ใหญ่มาก
เพราะต้น
แม่ก็เลยขอให้ปู่ช่วยดันไว้อีกแรงให้ต้นไม้โยกจะได้เลื่อยให้ขาดเร็วขึ้นนั่นเองและจะบอกว่าตอนแรกที่เห็นใบเลื่อยเล็ก
เพื่อไม่ และค่ะ
ดูท่าจะไม่ได้เรื่องนั้นคาดเลยค่ะ
ผิด
คือมันเล็กแต่มันคมมากค่ะทุกคนว่าก็เหนื่อยค่ะ
แต่
เพราะว่าต้องเลาะกิ่งข้างบนออกก่อนก็โชคดีนะคะ
แต่
ที่มาทำตอนช่วงใกล้หน้าหนาวแล้วถ้าทำตอนหน้าร้อนเนี่ยเหนื่อยไม่พอต้องมีเหงื่อตกแน่นอนค่ะไอ้ต้นที่เลื่อยอยู่เนี่ยแม่ก็ไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไรมันก็เหนียวเอาเรื่องอยู่นะคะท้ายแล้วแม่ก็ตัดต้นไม้ออกให้ปู่จนสำเร็จจ้า
เพราะ และ แต่ สุด
พอปู่เห็นผลงานสะใภ้ไทยแล้วยิ้มกว้างออกมาทันที
ก็
เพราะนอกจากจะไม่ต้องไปจ้างเขาตัดต้นไม้แล้วใจลึกๆของปู่ก็คงแอบภูมิใจในตัวลูกสะใภ้ไทยคนนี้ค่ะ
ใน